มาดูไฟต์นี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือไฟต์ที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับชกก่อนไปรายการ ONE ครับมาไฟต์นี้นี่นักชกญี่ปุ่นไม่รู้จักครับเมื่อไม่รู้จักก็กะจะบดให้เต็มที่นึกว่าหน้าชกหน้าใหม่นะครับ เรามาดูครับว่าไฟต์นี้ไฟต์ที่ชาติพยัคฆ์ครับไปลุยญี่ปุ่นก่อนจะเข้า ONE จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเข้าสองคนนี้ครับนักชกชาวญี่ปุ่นก็กางเกงสีขาวทองคนนี้นะครับนี่คือเออิซากุโอกาซาวาระครับเขาคือแชมป์ครอสพอยต์คิซิโจจิครับเป็นแชมป์รายการน็อกเอาท์เรสรุ่นนี้ครับรุ่นเฟเธอร์เวทครับแชมป์น็อกเอาท์เรสรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับ แชมป์เก่าครับเจอกับท่านของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ นี่คือนักมวยที่ได้จัดอันดับว่าเป็นอันดับที่ 9 ในรุ่นของเฟเธอร์เวทของสนามราชดำเนินครับอันดับที่ 7 ของ BBTV Stadium ครับ เอาละครับมาครับทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ Marooms Present Knockout Race 2022 วูดัม8ครับ เอากับแข่งซ้ายมาครับเมื่อวันที่ 11 เดือนธันวาคมครับปี 2022 2022 ก็ 2565 ครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับจังหวะนี้ครับ ถีบซ้ายไปครับด้านของชาติพยัคฆ์ครับหมัดซ้ายชาติพยัคฆ์นี่คือไฟต์ล่าสุดก่อนที่ชาติพยัคฆ์จะไปชกที่รายการ ONE นะครับรายการ ONE ลุมพินีนะครับมาดูว่าไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับอ้าวระวังครับแม่อย่าฉัดไขครับอย่าฉัดไขนะครับแม่เดี๋ยวไขเจ็บครับ เข็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ ไฟต์ล่าสุดที่ชาติพยัคฆ์ชกก็คือไฟต์ที่เจอกับคมเพชรแฟร์เทคนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกครับวันที่ 8 ปี 2567 ที่ ชาติพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนคมเพชรไปนะครับโอ้ยระวังแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้ครับแล้วหลังจากนั้นชาติพยัคฆ์ยังไม่มีไฟต์ใน ONE ครับไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ เรามาดูไฟต์นี้ให้หายคิดถึงพลางๆก่อนครับ ชาติพยัคฆ์นี่ชกใน ONE 5 ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร 5 ไฟต์ครับชนะน็อก4ไฟต์ชนะคะแนน1ไฟต์ครับ จังหวะนี้ครับ เออีซากุครับกางเกงขาวทองครับชาติพยัคฆ์กางเกงเหลืองแดงครับแข่งซ้ายมาครับเอซากุ จังหวะนี้แคบเดินเข้าหาครับเอซากุนี่แชมป์เก่าของรายการนี้ครับ แชมป์รายการน็อกเอาท์เรสนี่ครับแข่งมาแข่งคืนครับ เอซากุบอกอย่าชัดไข่เลยน้องบ้าวอย่าชัดไข่เลยเดี๋ยวเจ็บไข้นะอย่าไปเตะไข่ครับเดี๋ยวไข่แข็งไม่ขึ้นครับ โอ้ จังหวะนี้ครับแข่งซ้ายเตะล่างครับทางของเอซากุครับ แข่งซ้ายลำตัวครับเอซากุ ชาติพยัคฆ์พยายามเดินเข้าหาครับ หาช่องในการเข้าทำครับหาช่องไม่ได้ก็ไม่เข้าครับหมัด 1-2 แล้วตามด้วยแข้งขวาครับ อย่าลืมล้ำแล้วกันครับลืมล้ำเดี๋ยวได้คลานคลำพื้นนะครับแหมหน้าตาของอีซากุผู้นี้นี่ครับกวาดลานครับโอ้โหยักหงายภายหลังเลยครับเป็นพลือมั่งครับผันพลือมันยักง่ายกันฮะ ผันพลือแปลว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแหมได้ล้มหงายหลังนะครับ นี่ครับอย่าเหลาๆแล้วกันครับเหลาเดี๋ยวได้ล้มยาวทั้งยืนครับ แคบเดินเข้าหาครับยับเข้ามาครับ แข้งซ้ายครับด้านของอีซากุแข้งขวาขึ้นไปครับชาติพยัคฆ์ เราอยากจะออกอาวุธให้โดนต้องเข้ามาแค่แค่ครับเข้ามาแค่แค่จะได้แท่โดนครับแข้งมาแข้งคืนครับ หนึ่งหมัดขวาครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับ เก็บเดินเข้าหา ชาติพยัคฆ์นี่ใส่กางเกงของวีรศักดิ์เล็กนะครับ ค่ายวีรศักดิ์เล็ก ซึ่งเป็นค่ายของท่านวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐนะครับ ท่านไปเปิดค่ายมวยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับแข้งซ้ายไม่โดนเจอขวาลงโทษคืนไปครับฉัดมงไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ครับฉัดแปลว่าเตะครับ แขบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายมาเอาซ้ายโต้คืนครับทางด้านของอีซากุ แขบเดินเข้าหาครับขยับมาแค่แค่ครับมาแค่แค่จะได้แท่โดนครับจังหวะนี้ครับ ว่าอย่างไรครับแข้งขวาตามด้วยหมัดซ้ายครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ หมดยกที่หนึ่งครับ แม่ นี่ครับมาดูครับนี่เสื้อทีมครับนี่เสื้อทีมวีรศักดิ์เล็กนะครับ ก็นี่ฮะ ท่านที่ใส่หน้ากากอยู่ครับก็ท่านวีรศักดิ์เล็กนะครับวีรศักดิ์เล็ก วงประเสริฐนะครับ แล้วก็มี ring girl ด้วยนะครับแม่ ring girl สาวสวยยิ้มสวยครับ วีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐครับก็ท่านประพันธ์กล้าหาญนะครับ ก็ท่านเป็นนักมวยจากจังหวัดยโสธรครับ ปัจจุบันนี้ท่านมีค่ายมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ เวลานักมวยไทยจะขึ้นไปชกนี่ก็สามารถจะไปซ้อมกันที่นั่นนะครับ แม่ก็จะเห็นท่านกับทีมงานแล้วตอนนี้เราก็เห็น ring girl นะฮะดู ring girl ไปก่อนครับขอบคุณตากล้องครับที่ถ่าย ring girl ให้ครับวันนี้ ring girl มาในชุด mini skirt นะครับกระโปรงสั้นครับ น่ารักสดใสทั้งคู่ครับ พอได้สดชื่นชื่นตาชื่นใจครับเอาแล้วครับมาดูครับจังหวะนี้ครับ ว่าเออีซากุครับแชมป์ของรายการนี้จะมีแผนอะไรมาในยกที่2ครับ แล้วดูว่าฐานะของชาติพยัคฆ์จะแก้เกมอย่างไรครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับแข่งซ้ายครับจังหวะนี้ครับแข่งขวาครับนี่คือชงพามวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแปลให้ฟังครับ จะได้เข้าใจครับแข่งซ้ายฉัดมาครับ ซ้ายครับฉัดเข้าไปครับ ที่ โคนขาครับแข้งซ้ายมาเจอหมัดซ้ายคืนครับหมัดซ้ายจากชาติพยัคฆ์แข้งขวาชาติพยัคฆ์เจอแข้งซ้ายคืนจากอีเอซากุ แขบเดินเข้าหาหมัดซ้ายครับชาติพยัคฆ์ เรียกว่าออกอาวุธยังไม่มีใครเหลาเหลานะครับยังไม่มีใครประมาทยังไม่มีใครเลินเล่อนะครับเหลาเหลาครับ แขบเดินเข้าหาแข้งขวาครับแข้งซ้ายโต้คืน ค่อยๆสืบเท้าเข้ามาครับแข้งขวา แข้งขวาครับหมัดซ้ายลำตัวครับเจอหมัดขวาขึ้นมาจากเอซากุ แขบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายเอซากุ ทีมมาครับ เรียกว่าทางด้านของชาติพยัคฆ์ก็ยังไม่โฉยไม่ช้านะครับ ไม่โฉไม่ช้าคือไม่ชงช้างไม่ฉาบฉวยครับ แขบเดินเข้าหาเอซากุเหยียบซ้ายครับทางด้านของชาติพยัคฆ์แข้งซ้ายมาเอซากุแข้งซ้ายครับชาติพยัคฆ์คว้าขาแล้วแข้งซ้ายแล้วก็ราดครับราดแม่ ราดลื่นลมนะครับแม่ยักงายภายหลังลงไปนั่งเครงครับเขินนิดนึงครับแม่ เอาละครับแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายโต้คืนเวียงมาซ้ายไปครับชาติพยัคฆ์ เอซากุครับเดินเข้าหาจังหวะนี้ก็แข้งขวาชาติพยัคฆ์แล้วโดนนี่ครับแหม เจอเหลี่ยมพลิกนะครับยักหงายภายหลังอีกแล้วครับชาติพยัคฆ์ครับ ลมเยอะไปไม่ดีครับชาติพยัคฆ์ลมเยอะไปไม่ดีครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาครับชาติพยัคฆ์ เอซากุเดินเข้าหาครับ แข้งขวาครับหมัดซ้ายมาแข้งซ้ายล่างครับเอซากุ หมัดขวาชาติพยัคฆ์ครับแข้งซ้ายเอซากุ แข้งขวาครับแข้งซ้ายคืน ให้มาก็โต้ทันทีทีต่อทีครับ ทีต่อที แข้งต่อแข้งหมัดซ้ายทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับ แข้งขวาเจอแข้งซ้ายโต้คืนหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ เอซากุเดินเข้าหาแข้งขวาลำตัวครับเจอแข้งซ้ายมา เขียบเดินเข้าหาครับเวียงมาซ้ายครับเอซากุครับ แหมยังออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับแหมไม่ค่อยได้พักหายใจกันเลยทีเดียวครับ หยับเดินมาครับหมัดซ้ายครับแข้งซ้ายมาครับหมัดซ้ายคืนทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับแข้งมาครับขวาขาไว้หมัดซ้าย จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับเข่าขวาครับ ชาติพยัคฆ์ครับแล้วขวางหน้าดันไว้ครับ ขวางหน้าดันไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับ เก็บเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายสั่นมา ถีบมาครับหมัด 1-2 ครับตอนนี้แข้งซ้ายครับหมัดซ้ายมาเจอแข้งขวาครับโอ้เวียงหมัดขวาครับเอาจังหวะรานะครับโอ้เจอนับเลยครับ โดนนับไปก่อนครับจังหวะนี้ครับแหม อย่าลืมล้ำครับชาติพยัคฆ์ครับชาติพยัคฆ์ลืมล้ำเลยโดนนับก่อนครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ โดนไปก่อนหนึ่งนับชาติพยัคฆ์งงเลยครับเพราะมันเป็นจังหวะลื่นหรือเปล่าครับชาติพยัคฆ์เห็นว่ามันเป็นจังหวะลื่นนะครับ โอ้แล้วก็นี่กรรมการก็เตือนทางด้านของเยซากุด้วยนะครับว่าล้มลงไปแล้วอย่าไปซ้ำนะครับ เอาละครับยังไงครับ เอาละครับต้องแก้คืนให้ได้แล้วครับโดนไปก่อนหนึ่งนับแล้วครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับแข่งซ้ายมาครับเยซากุ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับแข่งขวาครับเจอกวาดอีกแล้วครับยังหงายภายหลังครับแม่ หล่อลื่นครับหล่อลื่นหล่อลื่นง่ายครับวันนี้ครับทางด้านของชาติพยัคฆ์แข้งขวาครับ หมดยกที่2ครับ แม่จังหวะ ลืมล้ำครับเลยลงไปคลานคำพื้นเลยครับแต่ทีนี้เนี่ย เขาอาจจะคิดว่าเป็นจังหวะที่เขาลื่นก็ได้นะครับ แต่กรรมการมองว่าเป็นจังหวะที่ลงไปนะครับดูครับดูภาพช้าอีกทีครับ อัดลำตัวหมัดนี้ไม่โดนนะครับ หมัดซ้ายหมัดขวาแล้วเตะอ๋อนี่ครับมันเป็นลูกเตะครับ แล้วเตะพับหลังแล้วเราเสียหลักครับแหมแต่กรรมการเลือกที่จะนับนะครับโอ้โห เอาละเครียดแบบนี้ก็มาดู ring girl ดีกว่าครับนะดู ring girl จะได้หายเครียดนะครับ โอ้โหเสียเปรียบเลยครับโดนนับเสียอย่างนั้นครับ แหม ก็ไม่เป็นไรครับนะน้องบ้าวเดี๋ยวจัดการนี้น้องบ้าวได้ นับไปแล้ว นะครับเรียกว่าได้เปรียบเสียแล้วนะครับท่านของเอซากุครับ มาดูว่ายกนี้ยกที่3ครับชาติพยัคฆ์จะทำอย่างไรครับจะทำพันพรือครับจะทำพันพรือ พันพรือคือทำอย่างไรครับ เอาว่ากันไหมครับเอามาครับรัวอาวุธเข้าใส่เลยครับชาติพยัคฆ์ต้องเดินบทเดินบี้แล้วครับ แต่เอซากุก็รัวอาวุธเข้าใส่ไม่ยอมเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับหมัดเข้าใส่แล้วเตะครับแข้งขวาลำตัวครับแข้งซ้ายมารัวหมัดเข้าใส่เอา เจอเข้าไปครับ ทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับ โดนเข้าไปก่อนอีกหนึ่งนับพระชาติพยัคฆ์ครับ อันนี้โดนนับจริงครับ อันนี้โดนนับจริงครับขยับเดินเข้าหาครับเอซากุครับรัวหมัดเข้าใส่ครับชาติพยัคฆ์พยายามกันตัวไว้ครับ จังหวะนี้ครับหมัดซ้ายขวาซ้ายครับแข้งซ้ายครับ หมัดซ้ายชาติพยัคฆ์กดลงไปครับเอา เสียหลักครับเอซากุครับเสียหลักนิดหน่อยครับระวังครับ เดินเข้าหาครับอย่าลกๆครับอย่าลกๆครับอย่าลกๆเดี๋ยวได้พัดพกดังพึงครับสะบัดศอกขวาทีนึงครับเข่าซ้ายครับเข่าขวาชาติพยัคฆ์ครับ เข่าขวาอีกทีครับแหมเหมือนชาติพยัคฆ์จะวิบครับเหมือนชาติพยัคฆ์จะวิบครับวิบคือโกรธโมโหนะครับถีบขวาครับชาติพยัคฆ์ครับ หมัดซ้ายครับเอซากุจังหวะนี้แข้งซ้ายมาครับเอซากุแข้งซ้ายเอารื่นครับรื่น เอาทำไมครับเสียทรงครับ เอซากุเสียทรงไส้อย่างนั้นครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับอ่ะมาครับศอกซ้ายศอกซ้ายเอาเจอศอกขวาชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายมาเจอศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ครับศอกขวาศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ครับฟันเข้าไปครับจังหวะนี้เหมือนกับถือขวานเข้ามาครับเอาละครับดันขวางหน้าศอกขวาชาติพยัคฆ์ครับเอาดันมาครับเอาแล้วอัดโมงไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ครับโอ้พี่เลี้ยงบอกเอาเลยครับเอาแตกครับ เจอศอกเข้าไปแตกเลยครับโอ้ยเลือดไหลครับเลือดไหลเป็นสายโลหิตเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเจอศอกของชาติพยัคฆ์นะครับสับเข้าไปครับแพทย์สนามต้องขึ้นมาเช็คครับ โอ้ ดูครับดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับนี่ครับนี่อ๋อน่าจะแตกตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพราะมันมีเลือดไหลออกมาแล้วครับนี่ครับศอกซ้ายก็ย้ำเข้าไปที่แผลครับศอกซ้ายครับ จามเข้าไปแล้วศอกซ้ายผางเข้าให้ครับ โอ้ กรรมการเช็คแล้วครับ โอ้เช็คแล้วว่าอย่างไรครับไม่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกเลยครับเป็นชาติพยัคฆ์ครับที่ชนะไปครับ โอ้เพราะแผลแตกหมอยุติการชกเลยครับโมเสียได้พี่เบ้าอุตส่าห์ได้นับสองนับแล้วไอ้ย่า ลืมล่ำครับลืมล่ำทีเดียวนี่คิวแตกเลยครับมา โอ้ นะครับประมาททีเดียวครับโอ้คิ้วแตกเลยครับ นี่ครับโปรโมเตอร์เดียไปด้วยครับ อ๋อโปรโมเตอร์เดียแกเหมือนแกโวยวายกรรมการหรือเปล่าครับเหมือนยังไงครับเมื่อสักครู่ฮะที่ว่าจังหวะที่โดนนับตอนครั้งแรกอะครับ ไม่เป็นไรครับนะเราดูครับโอ้แผลแตกครับสองแผลครับ แตกที่หางคิ้วครับใต้คิ้วแล้วแตกที่เหนือคิ้วครับแล้วก็นี่ครับ ก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับเป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับชนะแตกครับ ไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ร้อยอย่างแรงครับร้อยอย่าง เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ แม่ โอ้ต้องพันผ้าเลยครับต้องพันผ้าครับเอซากุครับ โอ้แสดงความยินดีครับ แม่น้องสาวริงเกิลก็ทำหน้าเสียดายครับ <laughs> แซวครับแซวครับ โอ้คุณผู้ชมครับนี่ครับนั่นก็ท่านวีรศักดิ์เล็กนะครับ วีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐนะครับหัวหน้าค่ายวีรศักดิ์เล็กที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็แสดงน้ำใจครับ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์TV ครับ ขอโทษครับขอโทษครับนี่ครับ นะขอโทษ โกเมนาไซโกเมนาไซแปลว่าขอโทษนะครับได้ภาษาญี่ปุ่นนิดหน่อยครับ ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์TV ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแปลให้ฟังครับ ผู้ชมก็ปรบมือนะครับเพราะว่าวันนี้เขาโชว์ฝีมือได้ดีนะครับเขาทำเราได้2นับเลยครับ มาดูชาติพยัคฆ์ครับถ่ายรูปรวมกับน้องๆครับน้องๆริงเกิลครับ สาวสวยครับ ก็แสดงความยินดีกับชาติพยัคฆ์ด้วยนะครับ นี่คือไฟต์ก่อนที่เขาจะได้เข้าสู่รายการ ONE นะครับรายการ ONE ลุมพินีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์TV ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับดูภาพช้าอีกทีครับนี่ครับศอกขวาครับ เราโดนศอกมาแล้วศอกซ้ายเปิดแผลครับสับเข้าไปครับเบียดศอกศอกซ้ายครับศอกนี้ครับเปิดแผลศอกซ้ายอีกทีผางครับศอกขวาอีกทีศอกซ้ายผางเข้าไปครับ อุ้ย แหมไม่น่ากักศอกไว้ตั้งแต่แรกๆนะน่าจะใช้ตั้งแต่แรกๆนะครับเอาละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลากันไปกับน้องริงเกิลที่อยู่ข้างหลังของชาติพยัคฆ์นะฮะ นี่ครับสองสาวริงเกิลครับ ไม่ต้องไปไหนครับนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มุมกล้องพ้นตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ หัวบังครับชาติพยัคฆ์หัวบังครับหัวบังหัวบัง หลบนิดนึงหลบนิดนึง นั่นแหละ นั่นแหละครับ เอาละครับอยู่กันนานครับนะจนกว่ามันเขาจะเปลี่ยนมุมกล้องแล้วกันครับ เอาละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์TV ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ